ประโยคที่ใช้พูด ซื้อขาย ในภาษาจีน
零售。
ขายปลีก
零售价。
ราคา ขายปลีก
批发。
ขายส่ง
批发价。
ราคา ขายส่ง
起订量。
จำนวนสั่งซื้อขั้นต่ำ
批发价是多少？
ราคาขายส่งเท่าไหร่
有没有起订量？
มีจำนวนสั่งซื้อขั้นต่ำไหมคะ
起订量是多少？
จำนวนสั่งซื้อขั้นต่ำเท่าไหร่
批发价500个起。
ราคาขายส่ง 500 ชิ้นขึ้นไปค่ะ